นายทินกร มูลอินท์ รหัสนักศึกษา 56322357 วันนี้จะมาสาธิตการยืน การเดิน การนั่ง การไหว้ ไหว้พระ ไหว้พ่อแม่หรือไหว้ผู้ใหญ่ ไหว้บุคคลทั่วไป การกราบเบญจางคประดิษฐ์ ท่าเทพบุตร อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อัญชลี